วันนี้จะมามัดหอมแดงหลังจากที่เราปลูกไว้ หอมแดงหรือหอมแขกที่เราปลูกไว้ อันนี้อายุได้แปดสิบสามวัน แล้วก็มันแก่แล้ว แล้วก็เก็บมา เด็ดใบก้านแห้งออกก่อน แล้วก็มัด มัดนะครับ ตอกมามัด เป็นแง่งๆไว้ เด็ดเอาแห้งๆนี้ออกก่อน ก้านใบแห้งๆออกก่อน แล้วก็มัด มัด รวบมัดไปก่อน เพื่อจะตากแห้งได้สะดวก ตอกใช้ตอกมัดตามภูมิปัญญาชาวบ้านชาวท้องถิ่นไทยมัด หลังจากมัดก็เอาปลายยอดเนี่ยมารวบกันอีกทีหนึ่งมัดเข้าไปอีก มัดซ้ำไปอีก เพื่อเราจะไปตากลม ใช้ในการบริโภคในฤดูแล้งนะครับ หอมแดงหรือหอมแขกนี่ จะมีประโยชน์ในเรื่องการลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดความดัน และไขมันในเส้นเลือด ช่วยลดการปวดท้อง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยขับพยาธิ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร ในลำไส้ ช่วยแก้ไข้หวัด คัดจมูกได้ มัดอย่างนี้ ห้อยไว้ ตากลมไว้ ในหนึ่งกระจุก อีกหนึ่งกระจุก ตอกต้องเนี่ยชุบน้ำมันให้น้อยเดียวเนาะ นี่น้อยเดียวเป็นแง่งเป็นง่ามให้เป็นแง่งเสียบสอดไม้ได้
ไปเอาในบ้าน